เป็นกระเป๋าผ้า ลายปักนะคะ ตัวนี้ก็จะปักลาย ในตัวผ้าแล้วก็เป็นผ้าต่อนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมดนะคะ3ลาย ตัวนี้ก็จะเป็นลายเถาองุ่นค่ะ ตัวนี้เป็นลายดอกไม้แล้วก็จะมีเป็นลายกราฟิกนะคะ นี้ก็จะเป็นผ้า ต่อทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะปักด้วยลายตามช่องต่างๆนะคะ ข้างภายตัวนี้จะเป็นกระเป๋าขนาด 13 คูณ 13 เซนติเมตรนะคะ อาจจะกว้างกว่าหรือว่า เขาเรียกว่าสูงกว่านิดหน่อยนะคะ ความสูงก็ 18 เซนติเมตรค่ะ ตัวนี้ราคา 59 บาทนะคะ ราคาส่งก็ 20 ใบขึ้นไปนะคะ 50 บาทหรือ 50 บาท ถ้าเกิดว่า 50 ใบขึ้นไปก็จะเหลือ 40 บาท 100 ใบขึ้นไปก็จะเป็นราคาขั้นต่ำนะคะ ใบละ 35 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปริมาณให้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ตัว ฐานกระเป๋านะคะ ที่ตัวก้นกระเป๋าก็จะเป็นสีทรงสี่เหลี่ยมประมาณอย่างนี้นะคะ นะคะจะมีทั้งหมด 3 ลาย แต่ว่าจะคละสีนะคะ สามารถเลือกลายได้ค่ะ แต่ว่าสีพวกนี้ก็จะเป็นผ้าต่อ เพราะฉะนั้น สีก็จะค่อนข้างที่จะให้เลือกยากหน่อยนะคะ แต่ว่าสีสวยทุกสีค่ะ ก็จะมีสีที่เป็นหูเป็นสีเขียว สีน้ำเงินก็มีนะคะ เป็นหูสีดำก็มีค่ะ ส่วนภายในตัวกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นผ้าซับนะคะ เป็นซับอยู่ข้างในเลยนะคะ เห็นไหมคะ ซับในสวยงามเรียบร้อยนะคะ ถ้าสั่งจำนวนเยอะคือได้ราคา 35 บาทเองค่ะ เราซื้อไปแจกเป็นของที่ระลึกหรือว่าซื้อไปขายก็ได้กำไรดีนะคะ ตัวนี้ก็ด้านในตัว ลายปักตัวนี้ก็จะเป็นสีดำค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกประมาณลายแบบไหนนะคะ ซึ่งงานพวกนี้มันจะ ทำมาปริมาณค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะไม่ได้เป็นสีที่เป็นสี เลือกได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าเลือก สั่งมาเราก็จะพยายามหาเป็นลายให้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นลายก็จะมีลายพวกเถาองุ่นนี่ก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีผ้าต่อไว้ซึ่งเป็นประมาณ3สีนะคะ ในตัวนี้นะคะ สนใจก็ทักมาที่เพจเราได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีสินค้าให้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ